เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมารีวิวนะครับสินค้าแบรนด์ MARCOOL Optic นะครับ อ่านี่นะฮะ ก็เป็นรุ่นที่คุ้นเคยนะครับเพื่อนๆครับ แต่เปลี่ยนเส้นเล็งนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ สี่สิบหกคูณสิบสี่ SF FFP นะครับอ่านี่นะครับ MARCOOL Optic แท้นะครับ อ่านี่นะฮะสำหรับตัวนี้นะครับผมสินค้ามีพร้อมส่งแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมจาก การขาดหายไปนานนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของตัว body กล้องกันเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ MARCOOL Optic นะครับผม สี่สิบหกคูณสิบสี่ SF FFP นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับเพื่อนๆนะครับ จะเป็นท่อ สามสิบ มิลนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่อใหญ่มองง่ายสบายตานะครับ นี่นะครับ สินค้ารุ่นนี้นะครับผมอัดแก๊สไนโตรเจนมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมกันฝนกันฝ้านะครับ ตัวนี้นะครับกันน้ำได้นะครับ ฝากระดกแถมให้หัวท้ายนะครับ หน้าเลนส์ สิบสี่ มิลนะครับ ปรับหลาหรือปรับโฟกัสด้านข้างนะครับ ปรับหลาเริ่มต้นตั้งแต่ สิบห้า หลานะครับ จนไปถึง หกร้อย หลากันเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆนะครับอ่านี่นะฮะ นี่นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ สิบห้า หลานะครับ ไปถึง หกร้อย หลาเลยนะครับ แล้วก็ข้ามไป infinity เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ปรับนอกนะครับ ปรับนอกให้ดึงขึ้นแบบนี้นะครับ set zero ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ มี mark มาจากโรงงานนะครับเพื่อนๆนะครับ ทั้งบนล่างแล้วก็ซ้ายขวาเลยนะครับสำหรับการปรับตั้งนะครับ นี่นะฮะ ระยะการซูมนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ สี่ เท่านะครับ ถึง สิบหก เท่านะครับเพื่อนๆนะครับ การมองเห็นก็จะอยู่ที่ ระยะ สิบห้า เมตรนะครับ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ มองได้ไกลนะครับเพื่อนๆนะครับ ด้านหลังนะครับ ปรับสายตาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับ นี่นะครับผม สวยงามนะครับ น้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้นะครับ เหมาะกับสายล่านะครับ เส้นเล็ง FFP ขยายตามซูมนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ชมเส้นเล็งนะครับเพื่อนๆนะครับ มาดูกันนะครับว่าเส้นเล็งของเขาจะสวยแค่ไหนนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับจะเป็นเส้นเล็งใหม่ล่าสุดนะครับเพื่อนๆผมจะขยายให้ชมนะครับ นี่นะครับเส้นเล็งของเขาจะขยายตามซูมแบบ FFP นะครับ นี่นะฮะ ขยายตามแบบนี้นะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับ mil dot ตรงกลางนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับที่หากล้องที่ mil dot ตรงกลางนะครับ ก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับนี่นะครับ มีจุดตรงกลางนะครับเผื่อกระสุนตกได้นะครับ เส้นเล็งฝังในกระจกนะครับตัวนี้นะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมของแถมกับราคากันนะครับของแถมนะครับอย่างแรกก็คือมีท่อลดแสงนะครับแถมให้นะครับ แล้วก็ ขาจับรางนะครับตัวนี้เป็น MARCOOL แท้นะครับเฉพาะขาก็ราคาประมาณสี่ร้อยห้าสิบแล้วนะครับตัวนี้นะครับเช็คราคาดูได้นะครับ แถมให้นะครับ แล้วก็ระดับน้ำตั้งกล้องนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถใส่ ตัววงล้อปรับหลาได้นะครับตัวนี้แถมให้นะครับ นี่นะครับสวยงามนะครับตัวนี้นะครับสามารถ หมุนล็อกได้นะครับจะแถมประแจ L ให้นะครับกับผ้าเช็ดเลนส์นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ในส่วนของตัวปรับ set zero นะครับตัวขันปรับ set zero นะครับ เอาไว้ทำหน้าที่แทนไขควงแบนนะครับขันออกแบบนี้นะครับ เวลาจะ set zero นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นก้านช่วยปรับซูมนะครับนี่นะ ใครไม่ชอบถอดออกได้นะครับหรือใครชอบก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ คู่มือเอกสารการใช้งานนะครับแถมให้นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับสินค้านะครับเป็นเส้นเล็งใหม่ล่าสุดนะครับผมก็ราคานะครับจากปกติจะอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับเอาไปเพียงนะครับ สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับ ย้ำราคาอีกรอบนะครับเอาไปเพียง สองพันแปดร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งฟรีแบบโอนนะครับเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทนะครับผมสินค้ามีรับประกันหนึ่งเดือนหรือสามสิบวันครับหากเสียภายในหนึ่งเดือนหรือสามสิบวันทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับหากท่านไหนนะครับสนใจสั่งซื้อสินค้านะครับติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผมสำหรับวันนี้รีวิวเท่านี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ